สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็วันนี้เองนะคะ ในส่วนของภาพตลาดหุ้นไทยนะคะ ทางฝ่ายก็มองว่าเอ่ออาจจะมีการแกว่งตัวนะคะ ในระหว่างกรอบระหว่าง หนึ่งหกสี่ห้า ถึง หนึ่งหกห้าห้า จุดนะคะ โดยต้องบอกว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยก็คาดจะยังคงเห็นในส่วนของการประคองตัวนะคะ เพื่อสร้างฐานบริเวณ หนึ่งหกห้าศูนย์ จุดนะคะ หลังขาดปัจจัยกระตุ้นใหม่ๆนะคะ จากทางต่างประเทศนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันเมื่อคืนนี้ในส่วนของทางด้านตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็มีการปิดทำการนะคะ เนื่องในวันขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ ในส่วนของวันนี้เองนะคะ ก็จะกลับมาเปิดตลาดทำการเพียงแค่ครึ่งเช้านะคะ แล้วก็จะมีการปิดตลาดช่วงบ่ายเพื่อเข้าสู่ในส่วนของเทศกาลจับจ่ายใช้สอยนะคะ หรือ Black Friday นะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมาติดตามกันในส่วนของตัวว่ายอด spending นะคะ ในช่วงของ Black Friday ที่ทุกคนจับตากันว่าจะสอดคล้องและสอดรับไปกับในส่วนของตัวภาพเศรษฐกิจที่มีการประกาศตัวเลขข้อมูลออกมาหรือเปล่านะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะ ปัจจัยที่ยังกลับมากังวลและก็น่าน่าเป็นห่วงไม่น้อยเลยนะคะณตอนนี้ก็คือในส่วนของตัวสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ในยุโรปนะคะ ที่ก็ ถือได้ว่ากลับมาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมไปถึงในส่วนของเรื่องใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของโควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะ ในทวีปแอฟริกานะคะ ก็ก็ตรงนี้เองก็ต้องมาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของภาพรายละเอียดกันนะคะ แต่ในส่วนแล้วก็ในส่วนของตัวกระแสเงินทุนของทางด้านต่างชาติเองนะคะ ฟันโฟนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงเห็นภาพของการไหลออกในระยะสั้นนะคะ หลังจากค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังคงเดินหน้านะคะ อ่อนค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐนะคะ ล่าสุดนะคะก็อยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบสี่สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดัน sentiment นะคะ ให้กับการลงทุนในช่วงสั้นได้นะคะ และอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าในส่วนของภาพตลาดเองที่ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะคะ ทางฝ่ายก็ยังคงจะเน้นในส่วนของการเลือกหุ้นนะคะ ที่เป็น selective play นะคะ ก็ยังคงเน้นลงทุนหุ้นนะคะ ในธีมของการท่องเที่ยวแล้วก็บริโภคภายในประเทศนะคะ ก็ก็ต้องสอดรับกับในส่วนของอานิสงส์ของการเปิดประเทศนะคะ ที่กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นกลุ่มธนาคารเองนะคะ ในฐานะ inflation hedge นะคะ ก็ขานรับในส่วนของ มุมมองของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ของทางเฟดที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าคาดนะคะ จากการรายงานของตัวเฟดมินิทเมื่อคืนก่อนนะคะ โดยล่าสุดเองนะคะ ในส่วนของตัวทางด้าน Goldman Sachs เองนะคะ ก็มีการออกมาคาดการณ์นะคะ ว่าทางด้านเฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มนะคะในส่วนของการลดวงเงินนะคะ คิว อี เนี่ยเป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ ในปีหน้าคือมกราคมนะคะ จากที่ โครงการนี้นะคะก็เพิ่งเริ่มไปในช่วงของตัวพฤศจิกายนนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะแล้วก็มองไปถึงในส่วนของการคาดการณ์ในส่วนของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงของกลางปีปีหกห้านะคะตรงนี้ก็ต้องเอ่อมาดูทิศทางกันนะคะและในส่วนของประเด็นที่กล่าวไปก็คือในส่วนของวันนี้เองในส่วนของภาพของบ้านเรานะคะ ที่ต้องติดตามเลยก็คือในส่วนของตัวการประชุมของทางด้านสบคนะคะว่าจะมีในส่วนของมาตรการการเปิดประเทศระยะที่สองอย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ ทางฝ่ายเองนะคะก็ในส่วนของมาตรการผ่อนคลายที่เขากำลังจะเข้าในเรื่องของการนำเสนอนะคะก็จะมีในส่วนของการใช้ เอ ที เค นะคะแทนการตรวจในส่วนของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันก็คือจะเป็นในส่วนของระยะเวลาในการตรวจที่สั้นลงนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทยนะคะขณะที่ในส่วนของการผ่อนคลายในของผับบาร์คาราโอเกะนะคะหลังจากผู้ประกอบการก็ค่อนข้างจะเรียกร้องนะคะว่าอยากจะขอเปิดในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะหนึ่งธันวาคมนั้นเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าทางฝ่ายเนี่ยมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างท้าทายมากนะคะสำหรับตัวทางด้านรัฐบาลนะคะที่เพราะว่าต้องบอกได้ว่าเดือนธันวาคมนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงของ Festive Season นะคะที่อาจจะมีเทศกาลเฉลิมฉลองปลายปีนะคะซึ่งอาจจะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจไทยได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะในทางกลับกันอย่างที่กล่าวก็คือโควิด สิบเก้า ที่ ค่อนข้างที่จะกลับมาเป็นประเด็นนะคะในยุโรปด้วยนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวได้นะคะเพราะว่าเราต้องเข้าใจเลยว่าในส่วนของตัว นักท่องเที่ยวของเรานะคะตอนนี้เองถ้า ถามว่า กลุ่มหลักนะคะในส่วนของทวีปนอกเองที่ยังคงมีการปิดกั้น เป็นนะคะแต่ว่าตอน วิกฤตติดตามในส่วนของไทยนะส่วนของตัวโควิด สิบเก้า กล่าวไปนะคะกลัวนี้นะคะก็จะกังวล นะคะ ถามว่าทำไมถึงว่าในส่วนของโลกเองและเนี่ยก็ได้ นะคะฉุกเฉินในวันนี้นะคะร่วมกันในส่วนของตัวใหม่ จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะก็ตัวที่ล่าสุดซึ่งตรงนี้ตรงไหนก็คือการกลายพันธุ์นะคะในส่วนตรงส่วนหนามนะคะที่มากถึงสามสิบสองตำแหน่ง ซึ่งถือว่ามีความน่ากลัวนะคะแล้วก็อันตรายกว่าสายพันธุ์เดลต้าที่เราเคยเจอมาแล้วก็เป็นสายพันธุ์หลักที่กำลังระบาดในยุโรปขณะนี้นะคะก็ ถามว่าต้องติดตามเพราะว่าจริงๆก็มีพบผู้ติดเชื้อขึ้นมาบ้างแล้วนะคะโอเคว่าในแง่ของจำนวนอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่าในแง่ของการ ความรุนแรงแล้วก็ในเรื่องของการที่กระจายตัวนะคะเริ่มมีการระบาดไปในหลายประเทศก็คือจะเป็นสามประเทศซึ่งก็ยังอยู่ในทวีปก็จริงนะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องติดตามนะคะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เองก็ต้องมาดูกันนะว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่เรามีกันอยู่ณทุกวันนี้นะคะรวมไปถึงในส่วนของยาเม็ดที่เรามีการที่จะผลิตออกมากันเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาหรือว่าป้องกันตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะก็ต้องติดตามตรงนี้กันต่อไปนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นสองเอ่อเป็นประเด็นที่เราค่อนข้างที่จะต้องจับตานะคะในส่วนของโควิดแต่อย่างไรก็ดีค่ะสำหรับ Pick of the Day วันนี้นะคะเราก็ยังมีหุ้นเด็ดนะคะมาให้ทางด้านนักลงทุนเลือกกันนะคะโดยตัวแรกนะคะก็สอดคล้องกับธีมของทางด้านเฟดนะคะก็เรายังคงเลือกในส่วนของตัว K-Bank ก็ต้องบอกว่า K-Bank เองเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ทางด้านนักลงทุนต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจนะคะอย่างต่อเนื่อง นะคะก็จะเห็นสุทธิที่มีเข้ามานะคะขณะที่ในส่วนของตัวภาพสินเชื่อเองนะคะของสิ้นเดือนตุลาคมนะคะของทางด้าน K-Bank ก็มีผลการเติบโตนะคะถึง แปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ year to date นะคะก็ถือว่าเด่นกว่าในส่วนของค่าเฉลี่ยของภาพกลุ่มด้วยกันนะคะที่เติบโตเพียงแค่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ year to date นะคะและในขณะเดียวกันนะคะ ความต้องการสินเชื่อหลังจากนี้เนี่ยก็คาดว่าจะมีมากขึ้นนะคะก็ สอดคล้องกับในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นนะคะซึ่งจุดเด่นของตัว K-Bank เองนะคะก็จะบอกว่าเป็นสินเชื่อเอ่อมีสินเชื่อในส่วนของทางด้านรายย่อยนะคะหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นคือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็ก็จะสอดรับกับในส่วนของผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี นะคะ ต่อมานะสองนะคะก็เป็นในส่วนของตัว ที ยู นะคะก็ อิงกับ ในส่วนของตัวทิศทางค่าเงินบาทนะคะที่กลับมาอ่อนค่านะคะก็จะเป็นบวกต่อทางหุ้นกลุ่มส่งออกนะคะจากสัดส่วนรายได้นะคะที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นการขายเพื่อส่งออกนะคะขณะที่ในส่วนของภาพโรงงานอาหารสัตว์เลี้ยงเองก็กลับมาผลิตได้ตามปกตินะคะก็จะช่วยหนุนในส่วนของตัวอัตรากำไรนะคะกลับมา ฟื้นตัวได้และในส่วนของตัวราคาหุ้นเองนะคะก็ถือว่ามีการ ก่อนหน้านี้นะคะตัวเงินบาทที่แข็งค่านะคะแต่ว่าณตอนนี้เองทิศทางมันกลับด้านกันนะคะอาจจะทำให้ในส่วนของราคาหุ้นนะคะมีความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ในส่วนของปีหน้าเนี่ยการเติบโตอาจจะไม่ได้เด่นนะคะแต่ว่า valuation ณตรงจุดนี้ก็ไม่ได้แพงนะคะในส่วนของตัว K-Bank นะคะเมื่อวานนะคะก็ปิดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะเอ่อทางด้านเอ่อ เราก็ให้ในส่วนของกรอบเรนจ์นะคะในเรื่องของ trading นะคะแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะคะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า นะคะแล้วก็เป้าหมายทำกำไรนะคะในช่วงแรกก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะสำหรับตัว ที ยู นะคะก็เมื่อวานนะคะปิดไปที่ สิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์นะคะแนวรับแรกที่เราให้เป็นกรอบ trading range นะคะอยู่ที่ สิบเก้าบาทสี่สิบ สตางค์แล้วก็ สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะขณะที่เป้าหมายทำกำไรนะคะระยะแรกของเราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบบาทสามสิบ สตางค์แล้วก็ ยี่สิบบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ในส่วนของตัว Technical Pick นะคะหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นทางด้านเทคนิคนะคะวันนี้เราก็เลือกมาสามตัวนะคะจะเป็นในส่วนของตัว ที ที บี นะคะ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็ บี ซี เอช ค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายตัวอัปเดตนะคะ ก็คือตัว บี ซี เอช นะคะ คนไข้ non covid ทั้งลูกค้าเงินสด โอ พี ดี ไอ พี ดี กลับเข้าใช้โรงพยาบาลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประกันสังคม ซึ่งจำนวนผู้ประกันตนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน รายนะคะ ก็คาดจำนวนเคสเข้ารับผ่าตัด ทันตกรรม แล้วก็ตรวจสุขภาพน่าจะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็มีรายได้ตัวภาระเสี่ยงส่วนเพิ่มที่ตกค้างมาจากไตรมาสสามนะคะ ก็จะรับรู้เข้ามาในไตรมาสสี่นี้นะคะ หนุนให้ตัวรายได้ประกันสังคมปรับตัวดีขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ สำหรับตัวโรงพยาบาลใหม่ทั้งสามแห่งนะคะ มีผลการงานที่ดีกว่าคาดมากนะคะ โดยเฉพาะตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทร์นะคะ ซึ่งเปิดให้บริการไปเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ แต่ผลตอบรับดีมากนะคะ จากคนไข้ลาวนะคะ ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้บริการนะคะ ทำให้ตัว อี บิทดา พลิกเป็นบวกแล้วนะคะ ทำให้ปีหน้าน่าจะรับรู้กำไรเข้ามาได้นะคะ สำหรับตัว วัคซีนโมเดอร์นานะคะคาดในไตรมาสสี่จะรับรู้เข้ามาทั้งหมดประมาณ ห้าแสน โดสนะคะ ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่ บี ซี เอช ได้รับจัดสรรทั้งหมดนะคะ ทั้งนี้ล็อตสองเองทางผู้บริหารก็ประเมินอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านโดสนะคะ ก็น่าจะรับรู้เข้ามาในไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสามของปีหน้านะคะ แนวโน้มไตรมาสสี่นะคะ โดยแม้ทางฝ่ายคาดจะกำไรจะชะลอตัว Q on Q นะคะ จากตัวรายได้โควิดที่ลดลงนะคะ ตามสถานการณ์ในประเทศที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่า ผู้ป่วยเอ่อ แอดมิทที่โรงพยาบาลนะคะ โดยเดือนตุลาคมยังเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพัน รายนะคะ แล้วก็ year to date พฤศจิกายนยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รายนะคะ ซึ่งมองว่ายังสูงกว่าไตรมาสสองของปีนี้นะคะ รวมกับหากรวมกับปัจจัยบวกข้างต้นแล้วนะคะ ก็น่าจะหนุนให้กำไรสุทธิไตรมาสสี่นะคะ เติบโตสูง year on year นะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรขึ้นนะคะ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สามสิบ บาท คงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ก็ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันหยุดเนื่องในเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะคะ Thanksgiving Day เนี่ยก็ไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเข้ามา กระทบกับภาพรวมการลงทุนในส่วนของทองคำนะคะทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็แกว่งตัวอยู่ใน กรอบแคบๆต่อเนื่องนะคะ เรามองว่าในส่วนของปัจจัยที่จะเข้ามาผลักดันเนี่ยคงต้องรอสัปดาห์หน้ามากกว่านะคะ ขณะที่ตัว Dollar Index เองเนี่ยก็ มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ มาแถวระดับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดแปด จุดนะคะ ก็อาจจะกลับมาเป็นบวกเล็กๆกับในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ แต่ว่าในส่วนของ bond yield สหรัฐอายุ ห้า ปีแล้วก็ สิบ ปีเนี่ยก็ค่อนข้างทรงตัวเทียบจากวันก่อนหน้านะคะ เรามองในช่วงของเทศกาล Thanksgiving นะคะ ตรงนี้ โดยปกติเนี่ยน่าจะเห็นการเดินทางค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะมีความคึกคัก ก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นในเรื่องของความต้องการใช้พลังงาน มากขึ้นก็ได้นะคะ ขณะที่ในส่วนของวันหยุด Black Friday นะคะ วันนี้ก็ มองในเรื่องของการช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็demand ที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็น ตัวเร่งเงินเฟ้อในช่วงเดือนพฤศจิกายนให้มีการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าก็อาจจะกลับมากระตุ้นในเรื่องของความกังวลเรื่องของการที่เฟดจะเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินเนื่องจาก เงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ประกอบกับในส่วนของ Goldman Sachs นะคะ ล่าสุดเนี่ยออกมาคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มลด คิว อี เนี่ยเร็วขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ตั้งแต่เดือนมกรา ในปีหน้านะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นการยุติมาตรการในเรื่องของการทำ คิว อี tapering เนี่ยภายในเดือนมีนานะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มุมมองในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินเนี่ยเรามองว่าน่าจะยังคงเป็นแรงกดดันกับภาพรวมการลงทุนในส่วนทองคำอยู่นะคะ แม้ว่าจะเห็นราคาทองคำเนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ เราก็มองว่ายัง น่าจะติดแนวต้านอยู่นะคะสำหรับระดับประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะคะสำหรับระยะสัปดาห์ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของวันนี้เองเนี่ยก็ใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยยังไม่น่าจะผ่านขึ้นไปนะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามองว่าน่าจะต้องจับตาดูทั้งในเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานนะคะ ก็นักลงทุนคงมองดูในเรื่องของสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกันต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยเลยมองว่าสำหรับกลยุทธ์การลงทุนน่าจะเน้นเป็นการ trading นะคะ ขึ้นขายลงซื้อในส่วนของ จี โอ แซด สองหนึ่ง ซึ่งเทรดเป็นพรีเมียมในราคา spot อยู่ประมาณ สอง เหรียญนะคะ เราให้กรอบไว้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ก่อนนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ